จังหวัดเชียงใหม่จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและนิทรรศการให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ภายใต้โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ คนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกสร้างความตระหนักให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองและแนวทางปฏิบัติหากคนในครอบครัวหรือในชุมชนเกิดอาการโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกหก นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานพิธีเปิดนิทรรศการดังกล่าว ณ ศูนย์การค้าเมญ่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เชียงใหม่ ซึ่งเป็นการจัดขึ้นในหัวข้อ คนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรก โดยมีนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ตัวแทนหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน นักเรียนนักศึกษาประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมงานตลอดจนผู้สื่อข่าวเข้ารับฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้ กิจกรรมภายใต้โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ เป็นการรวมพลังแสดงความจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของคนไทยทั้งชาติและทรงเป็นแบบอย่างในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายแก่ประชาชนชาวไทย เพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือแผ่นดินไทยไร้สโตรก การจัดงานประกอบด้วย สาม กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง กิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาต ซึ่งนิทรรศการได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกหก ที่โรงพยาบาลสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ทุกแห่ง และศูนย์การค้าเมญ่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เชียงใหม่ พร้อมทั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา มีการจัดนิทรรศการ Walk Run Bike Fight Stroke ครั้งที่ เก้า พร้อมกันทั่วประเทศ โดยจังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง สิบ กิโลเมตร และกิจกรรมเดินวิ่งฟันรันระยะทาง ห้า กิโลเมตร ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆ ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจกดแชร์ แล้วใส่กระดิ่งเตือนให้ด้วย ขอบคุณครับ
บริษัท ชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย
บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ